และรถเข้าใหม่อีก 1 คันในราคาถูกกว่า Eco Car แน่นอนครับ เจ้า Honda Civic ปี 19 เกรดรุ่น EL ตัวท็อปเครื่องยนต์ 1.8 ใครอยากฟรีดาวน์ฟรีได้นะ นี่เลยครับ ตัวรถเป็นสี silver สวยๆนะครับ เรียกว่าสีอมตะนิรันดร์กาลนะ มีทุกรุ่นมีทุกแบรนด์แน่นอนไฟหน้า Daytime Running Light มีให้ตัดหมอกมีให้สภาพตัวรถ ข้างในให้100เต็ม100%นะครับ ในมุมมองของผมที่เป็นรถปี 19 ก็จริงนะ ดูครับ ทุกอย่างใช้งานปกติ แอร์เย็นคอนโซล ทุกอย่างพร้อมใช้งานได้ คุณซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Perfect Car รถมือ 2 กรุงเทพบางนาลาซาน 87 รถคัดสภาพนะครับ แจ้งกันตรงๆ ตรงไปตรงมาอย่างแน่นอน อยากเช็คตรวจสอบประวัติรถยินดีจัดให้เลย ใครอยากตรวจสอบอยากหาสำเนาเบอร์โทรด้านล่างโทรมาได้ตลอดเลยนะคุณผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับปั๊กคุณหมีใจดีคนเดิมเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ และรถเข้าใหม่อีก 1 คันในราคาถูกกว่า Eco Car แน่นอนครับ นี่คือเจ้า Honda Civic ปี 19 เกรดรุ่น EL ตัวท็อปเครื่องยนต์ 1.8 ใครอยากฟรีดาวน์ฟรีได้นะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.59 ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 1,700 บาท ตลอดสัญญาสภาพใหม่แน่นอนไม่เชื่อเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมผมได้เลยนะฮะ เรื่องสภาพยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะฮะ ลองดูให้ภาพมันฟ้องเลย 10 ปากว่าไม่เท่า 1 ตาเห็นแน่นอนนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ในมุมมองของผมนะครับ ในราคารถเพียงแค่ 647,000 บาท ราคารวมโปร แต่คุณได้ Civic EL ปี 19 ที่ป้ายแดงเขาขาย 970,000 นะฮะ เจ้าของมือหนึ่งเนี่ยเขาแบกรับค่าเสื่อมไปเต็มๆ แล้วประมาณเกือบ 400,000 แล้วนะฮะ ใครอยากฟรีดาวน์ฟรีได้ อยู่ต่างจังหวัดส่งไฟแนนซ์เปอร์เซ็นต์ฟรีของแถมว่ากันท้ายคลิปครับ ดูรถเลย เดี๋ยวเสียเวลานะ นี่เลยครับ ตัวรถเป็นสี silver สวยๆนะครับ เรียกว่าสีอมตะนิรันดร์กาลนะ มีทุกรุ่นมีทุกแบรนด์แน่นอนไฟหน้า Daytime Running Light มีให้ตัดหมอกมีให้สภาพตัวรถฟ้องกันด้วยผมชี้ไปเห็นจุดๆกันไปเลยกันละกันนะ ตัวอันนี้ตัวโครเมียมใหม่ๆขี้กากไม่กินอยู่นะ ใหม่ๆยังเงาๆอยู่เลยร่องไฟต่างๆ ทุกอย่างเข้ากันหมดนะครับ รถคันนี้ไม่มีโดนหนักไม่มีกอไม้ไม่มีความทั้งมีผมซื้อคือเต็มราคา dimension ทางด้านซ้ายให้ดูตัวรถครับบุบไม่มีรักยิ้มไม่มีมีขนแมวนิดหน่อยเดี๋ยวผมขัดออกให้นะ เพราะว่ารถยังไม่ได้บิวไม่ทำสปามานะแต่เดี๋ยวเราทำให้นะครับ ฟิล์มยังไม่ลอกไม่ล่อนนะใช้งานกันได้อีกนานพี่รถปี 19 ใช้อีกยาวนานๆเลย แทนที่จะเสียประมาณว่า เสียถึง 900,000 ก็วันนี้มีมาให้ในราคา 647,000 บาท Civic นะครับ marker พวกนี้อยู่ครบๆนะ ภาพไม่ว่าจะเป็นภาพท้ายภาพไฟทีมงาน insert ไปเลยครับนี่ตามนี้เลย นี่ครับ ด้านท้ายครับซิลิโคนยาแนวเดิมอยู่ครบอุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่พวกนี้ก็อยู่ครบๆกันนะครับ รถเป็นในรูปแบบนิติบุคคล รถ corporate นะคุณผู้ชมนะครับ ข้อดีเขาประวัติดี maintenance ตรงตลอด เพราะว่าไม่จำเป็นต้องมากักเรื่องงบ มีเท่าไหร่ใส่ไปเลย เพราะว่ามันเป็นของใช้งานนะฮะคุณซื้อใช้งานต่อการันตีเลยว่าใช้งานต่อดีแบบที่เขาใช้แน่นอนนะฮะ dimension ทางด้านขวาของตัวรถครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเหมือนกันช่องไฟด้านหลังกันชนเท่ากันหมดประตูเท่ากันหมดนะฮะฟิล์มไม่ตีดไม่ลอกนะฮะหลังคาไม่มีบุบเลยหลังคาสวยรถสียังดีมุกยังลอยอยู่เลยนะคุณผู้ชมนะครับ อ่ะอันนี้ขออนุญาตพาดูสภาพข้างในก่อนแล้วกันนะฮะ ข้างในให้100เต็ม 100%นะครับ ในมุมมองของผมที่เป็นรถปี 19 ก็จริงนะ เลขไมล์170,000ครับ แจ้งตรงๆครับ รถดี รถวิ่งทุกวันนะฮะ ใช้งานทุกวัน maintenance เปลี่ยนอะไหล่ตลอดนะพวงมาลัยไม่ลอกไม่ล่อนนะ cruise control ใช้งานได้ปกติ multifunction มีมาให้ครับ มาพร้อมระบบกุญแจ keyless สามารถสตาร์ทรถจากนอกตัวรถก็ได้ Honda Lane Watch มีมาให้นะฮะ640,000ครับ ของประมาณนี้ผ่อนไม่เกินหมื่นพันครับ ออปชั่นขนาดนี้ไม่ขี้เหร่แน่นอน ภาพลักษณ์ทางสังคมคุณมีแน่นอนนะฮะ ดูครับ ทุกอย่างใช้งานปกติ แอร์เย็น คอนโซล ทุกอย่างพร้อมใช้งานได้ คุณซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว เดี๋ยว Perfect Car ทำเพิ่มเติมให้อีกให้เงากว่านี้ ให้สวยกว่านี้ เบาะนะครับ ตะเข็บไม่ปริไม่แตก ทีมงาน insert ข้างในเลย ปิ้ง สังคาสักหลาดสักเสกเลขยันไม่มีนะครับ คอนโซลดีอารมณ์เหมือนนั่งอยู่ในรถ sport car นะครับแต่เป็นรถซีดานนะเพราะว่ามันดีไซน์คล้ายๆหลุมนะก็นั่งเรียกว่าให้ feel ความเป็นสปอร์ตได้ค่อนข้างดีนะครับกับเจ้าคนนี้นะ ในราคาย้ำอีกทีหนึ่งว่าอีโคคาร์และฟรีดาวน์กันได้ใช้เงินออกรถ 999 บาทตามโปรได้เลยฟรีจัดโอนแล้วนะ มาเดี๋ยวใกล้ถึงช่วงโปรแล้ว นี่ครับ ด้านหน้าห้องเครื่องครับ เวลาใครซื้อรถแน่นอนเขาต้องดูห้องเครื่องดูอะไรพวกนี้นะ นี่ครับ ใหม่ๆ ตามเรียกว่าซิลิโคน พวกซีล พวกน้ำมันพวกนี้ไม่มีเยิ้มมาให้นะครับ รถมีการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องสมองกลของ Perfect Car ให้ด้วยนะ และพร้อมจัดโปรชุด Happy Meal warranty สูงสุดนาน 2 ปี 20,000 โลอันนี้เราก็มีให้ด้วยนะครับ โครงสร้างเดิมนี่ครับไม่ได้ไลท์นะ อันนี้ก็เป็นบริเวณซุ้มล้อของเขาและนี่ก็บริเวณโครงสร้างของเขานะครับน็อตเดิมไม่ได้แกะเลย ทีมงาน insert ได้เลย ฝากระโปรงแท้ เดิมโรงงาน หลายคนถามว่ามีฝากระโปรงแท้ไม่แท้ด้วยเหรอ มีนะ ถ้าเกิดรถบางคันเขาเคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วเขาไปเคลมที่ไม่ใช่ศูนย์บริการนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกฝากระโปรงไต้หวันหรืออะไรพวกนี้ก็มีอยู่กันนะฮะ ขออนุญาตสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับ ใครอยากดูเจ้าคันนี้นะฮะ เจ้า Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2019 นะฮะ เลขไมล์ 170,000 กิโลเมตร ราคารวมโปรจอง 1,000 ได้ budget นี้นะฮะ 647,000 บาท เอาราคานี้ไปเลยจัดโอนดำเนินการไม่เก็บนะครับ หลาย ๆ ที่เขาอาจจะเก็บมีสักประมาณ 20,000 นะ ก็ลองหาข้อมูลดูกันก่อนได้ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.59 ครับ ยังไม่พอครับ ของแถมเพิ่มเติมมีให้อีกเยอะเลยนะพี่ กด subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยนะพี่นะ ถ้ากดแล้วมาต่อกันได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ดี เปลี่ยนไส้กรองก็ดี บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศเราก็มีให้ด้วย roadside assistance บริการฉุกเฉิน แบตหมดยางแตกน้ำมันหมดลืมกุญแจในรถ อู่ประมาณ 700 แห่งเรามีให้ทั่วประเทศได้เลยนะครับ ใครสนใจคันนี้ยังว่างอยู่นะครับ 647,000 บาท Civic ปี 19ใช้เงินออกรถ 999 บาทเองนะครับ ย้ำนะครับว่าค่าใช้จ่ายออกรถ 999 บาท จบตามนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแฝงจัดโอนไม่เก็บนี่แหละครับ Perfect Car ครับ อยู่ส่วนวันนี้ปักคุณหมีใจดีคนเดิมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ